ครับสวัสดีครับเอ่อชื่อนรงค์นะครับผม ก็สนใจการฝึกสมาธิมาตลอดครับ จน โชคดี ได้มาเรียนคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันของอบันดันอบันดันนะครับ <coughs> ก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักการทำสมาธิมากขึ้น แล้วก็ การได้เรียนรู้จากกฎอุดมความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันก็ทำให้เรา มีความรู้สึกดี มีความสุข แล้วก็ ทำให้เข้าใจว่าการทำสมาธิไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็การประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มอง มองความสำเร็จมองความสุขจากสิ่งภายนอกครับ ความสำเร็จก็ต้องยาก การทำงานก็ต้องยาก ต้องทุ่มเท มันก็เลยดูอะไรยากๆไปหมด เพราะว่าถูกปลูกฝังมาให้คนต้องทุ่มเทนะ คือชีวิตถึงจะมีคุณค่านะ แต่พอเราได้มอง เข้าไปถึงจักรวาลในจิตใจของเราอะไรเงี้ย เราก็จะ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจถึงปัญหา แล้วก็ รักธรรมชาติ มากขึ้น แล้วก็รักตัวเองมากขึ้นครับผม ก็อยากจะ ฝากเพื่อนๆที่มีโอกาสได้มาเรียนก็ เอออยากจะให้จัดสรรเวลาฝึกจัดสรรเวลาให้มันดี แล้วก็ จะได้ มีแนวทางพัฒนาตัวเองครับผม แล้วก็พยายามเรียนให้จบแค่ ยี่สิบเอ็ด วันเอง ก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ